สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องพ่อนโมพาเพลินอีกแล้วนะครับ ผมจะพาไปพบกับต้นไม้ที่ปลูกสวย ปลูกง่าย ใครก็ปลูกได้อีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือว่านงาช้างนั่นเองนะครับ ว่านงาช้าง มีหลายชนิดด้วยกันนะครับ ที่ผมเห็นบางชนิดก็ต้นสูงนะครับ ต้นแหลมๆปลูกในกระถาง แล้วก็ถ้าขึ้นเต็มกระถางนี่ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ที่เอามาให้ดูนี่เป็นว่านงาช้างอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่หนึ่งต้นก็จะมีหลายใบเทียมนะครับ ซึ่งต้นของเขานี่ก็จะเป็นลักษณะที่เหมือนงาช้างนะครับ แหลมๆ มีลายด้วยนะครับ ก็ผมว่ามีเสน่ห์สวยงามตรงนี้แหละครับ มีลายเป็นชั้นๆนะครับ ซึ่งการปลูกต้นไม้ชนิดนี้นี่ก็ง่ายมากจริงๆนะครับ แค่ไปเอาหน่อเข้ามา แล้วก็ปลูกลงไปในกระถางนะครับ ใช้ดินธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยเอานะครับ ซึ่งว่านงาช้างนี่ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เชื่อว่าถ้าปลูกไว้ก็จะปกป้องสิ่งอันตรายที่จะเข้ามาในบ้านได้นะครับ นอกจากนี้ว่านงาช้างก็ยังเป็นพืชสมุนไพรด้วยนะครับ ว่านงาช้างเขาว่ามีดอกด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เห็นดอกเขาเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะนำมาปลูกไว้เพื่อความสวยงาม หรือเป็นไม้มงคลก็สามารถทำได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ